ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง เออ The by ซี เอช นะครับ วันวันและผมก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ เกมนี้ผมชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าผมเห็นว่าคนเขาเล่นเยอะดีผมเลย อยากจะมาเล่นด้วย อ่ะ ไปเริ่มกันเลย อ่ะ โอเคมาแล้ว ไงครับ อืม สวัสดีครับผู้สร้าง คนสร้าง ฮะ คนสร้างเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน อืม หืม คุณ คุณแปลกๆนะ คุณอะ คุณ คุณแปลกๆอย่างนี้คุณแปลกๆมากเลยนะครับ รับเหรียญตาทำไมเนี่ย ออกไป โอเค เขาเป็นผู้สร้างแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นเราก็ค้าง เออ กดเข้าไปดี มาขนาดนั้น ทำไมรู้สึกเหมือนว่าโง่จังวะ ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น เอาละโทรแม่งไปเลย โอเค ไปโทร สวัสดี ไม่ต้องสวัสดีแหละ เรียกมาเลย เอาเริ่มตรวจ เรียบร้อย ก็ โอเคครับ ผมจัดการให้แล้วนะครับ ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะ ที่ช่วย เอาสวัสดีครับ โอ้ คุณก็ปกติ อืม แต่แปลกๆเนาะ แปลกๆแหละ แปลกจริงๆด้วย คุณอะ คุณมันอีปอมปาริจิกิ แต่ผมจะทดสอบให้คุณก่อนนะครับ อืม เดี๋ยว อืมอืมอืม ดูหน่อยสิ อืม จึบ นี่ไง สองหนึ่งศูนย์ เอ้ย สองศูนย์หนึ่ง ก็อยู่กับพ่อใช่ไหม อ๋อ น่าจะไปเรียน แต่นี่วันหยุดนะครับ อืม ลูก โอ้ เพื่อนขอร้อง อย่าตามกูมา โอเค ขอคิดก่อน คุณน่ะ ไม่ปกติแล้วแหละ แต่ผมขอดูก่อน อืม ถูก บุคลิกผิด อ่ะ ผมถามคุณก่อนนะครับ เออ ผมไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ มันก็เห็นปกตินะ อืม คุณโง่จังเลยนะครับ เออ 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 ฮะ จะให้ผมมองยังไงวะ เออ อืม อืม อ่ะ ดูก่อน เออ ปิดไปแล้วกัน <laughs> กูในวันนี้ ก็ไม่มีนะ รวม เออ ไม่มีแหละ ถูกแล้ว เออ ใบหนึ่งดอก เสร็จโจรละ <laughs> ข้ามมาโทรไปเลย สวัสดีครับ ผมสายนักสืบแคทเทลนะครับ ซึ่งผมก็จะมาช่วยคุณเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยครับ มาเลยครับเธอ โอเคครับ ผมช่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปก่อนนะครับ คุณทำงานของคุณต่อไปนะครับ เฮ้ยเกือบไม่รอดอยู่แล้วเชียว ไง เพื่อน เอาไง เขาเหมือนจะมีรายชื่อในนี้ด้วยนะ โอเค คงไม่น่าต้องตรวจอะไรมาก แล้วก็ครบทุกอย่างนะ อ่า รหัสอ๋อ รหัสอันไหนวะ อืม อืม โอเค อันนี้ก็มี ว้าว โอ้นี่ไงรหัส เอ้ยเอ้ยเอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง กดดีค้างอยู่ได้ โอเค กดแหละ โอเค อ่ะ รหัสถูก บุคลิกถูก คำกรองถูกอะไร อืม วันนี้มีเปล่าวะ เออ มีมี ในที่สุดผมก็เข้าไปได้สักทีหนึ่ง รีบปิดก่อน เดี๋ยวมันมีคนมา ไงครับ โอ้ ว่าไง ทำไมคุณชื่อแย่จังเลยอ่ะ เอาพ่อ คุณพ่อ เอาคุณพ่อ คุณ คุณพ่อทำไมไม่มาสองคนเลยอะ ให้ผมหนักใจอยู่ได้ เออ รหัสอ๋อ ถูก อันนี้ก็ถูก คำขอก็น่าจะถูกแหละ น่าจะถูก อ่ะ ถูกแหละ มีเปล่าอะ ไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เออ ผมลืมไปว่าใน ใน ในของแท้เขาจะแบบว่าต้องสืบปากคำแล้วผมลืมไปเลย เออ นั่นแหละ โอเค คุณก็ไปได้แล้ว คุณก็ไปสู่สุคติซะนะ <laughs> ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรหรอก ผมขี้เกียจอ่านซ้ำ ไปได้สักทีหนึ่ง สวัสดีครับ โอ้ใช่ โอเค คุณหนวดปลาหมึก คือคุณตั้งใจที่จะมาที่นี่จริงหรือเปล่า หรือว่ายังไง ผมขอดูก่อนนะครับ จะคิดในใจก่อน ดี ลาดถูก บุคลิกถูก ถูก มีด้วย โอเค ไปดี ไปเลยครับ นานๆทีคนจะไปได้ ไงครับ เดี๋ยวถ้าผมเล่นตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวผมก็จะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งกัน เอาอีกตัวหนึ่ง หรือเอาเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวผมบอก อืม คุณเบคอนเกิร์ล โอเค แป๊บนึงทุกคน อือหืออืม โอ้ โอเคครับคุณ เบคอนเกิร์ล คุณเบคอน เบคอนแมน ก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ โอเค โอเค ดูสิ อืม ในเวลาตัว ลากถูก บุคลิกถูก อันนี้ถูก มีเปล่าวะ ไม่มี เออ คุณเชิญเข้าไปได้ครับ เออ คุณจะไปกดทำไมอ่ะ โอเค ดูก่อนนะครับ โอเค คุณอยู่กับคนส่งนมเหรอ เออ เมื่อกี้ผมเจอคนคนหนึ่งด้วย อืม อือฮึ โอเคครับ อืมโอเค ถูกถูก ไม่นี้ผิดหรือเปล่าเออผิดอะไร ถูก คุณ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปจะกดทำโอเค กดกันกัน โอ้ย ค้างอีกแล้ว โอเค bye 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 ดีครับ ผมขอไม่พูดอะไรเลยได้ไหม ได้ไหม โอเค อือฮึอือฮึอือฮึอืม คุณอยู่คนเดียวเหรอ เอาจริงด้วย อือฮึอือฮึอืออืมเอาไปได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ Goodbye บ๊ายบาย.